สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาสวัสดีกันอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มีแนวทางของ ฮานอยบ่าวสารคามเนาะค่ะมาฝากคือเก่าเนาะค่ะเนาะ วันที่วันที่เก้าฮานอยบ่เข้าเนาะค่ะเนาะ วันที่เก้าฮานอยบ่เข้าเด้อค่ะเด้อวันที่เก้าฮานอยไม่เข้านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คอฮานอยต้องดูเด้อค่ะเด้อคอฮานอยต้องดูนะคะ แนวทางสามน้อย น้อยมีทุกมือเนาะค่ะเนาะใครไม่ชอบน้อยวันนี้ก็ผ่านได้เด้อค่ะเด้อ ใครไม่ชอบแนวทางวันนี้ก็ผ่านได้เพราะว่าฮานอยมีทุกวันนะคะฮานอยมีทุกวันเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมีทุกวันแต่ของเราเน้นห้าโมง หกโมงทุ่มหนึ่งเนาะค่ะเนาะเราเน้นตรงนั้นนะคะเพราะฮานอยมีทุกนอยนะคะมีทั้งวัน ฮานอยมีทั้งวันนะคะ แนวทางของบ่าวสารคามก็คือเก่าเนาะค่ะเนาะแนวทางบ่าวสารคามก็เหมือนเดิมเนาะค่ะมีทั้งหมดแปดคู่ มีตัวเด่นให้นะคะมีตัวเด่นให้สอง สองตัวเนาะค่ะแล้วก็มีตัวเน้นให้แล้วก็ จับสามตัวให้สี่คู่ แนวทางของเพิ่นเนาะค่ะเนาะแนวทางของบ่าวสารคาม ช่วงนี้นะคะหลุดวันเว้นวันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คอฮานอยต้องดูคอฮานอยไม่ควรพลาดเด้อ คอฮานอยบ่ควรพลาดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าใครงบน้อยทุนน้อยก็จัดตัวเน้นไปเนาะค่ะงบน้อยทุนน้อยก็จัดตัวเน้นไปเนาะใครงบงบเยอะทุนเยอะก็ จัดแปดชุดไปเนาะค่ะ ฮานอยวันนี้นะคะเด่นที่หนึ่งกับสาม ฮานอยวันนี้เด่นที่หนึ่งกับสามนะคะใครชอบหนึ่งรูดหนึ่งได้เลยใครชอบสามรูดสามได้เลย เด่นที่หนึ่งกับสามนะคะ ขออนุญาตเขียนก่อนนะคะ แปดคู่นะคะแปดคู่เช่นเดิมเนอะค่ะเด้อ แปดคู่เช่นเดิมเนาะค่ะ แปดคู่เช่นเดิม ผู้ใดมากกระจัดผู้ใดขัดกับพานเนาะค่ะเนาะเพราะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะ จริงๆคอฮานอยคนบ่ค่อยมักเบิ้งดอกเนาะค่ะเนาะ คอฮานอยคนบ่ค่อยมักเบิ้งเพราะมันมีทุกมือเนาะค่ะ แต่ว่า ลาวเนี่ยค่ะพยายามหาตัวเลขที่คิดว่ามันจะเข่าแล้วมันก็บ่เข่าเนาะค่ะเนาะมันก็หลุดอยู่ดีเนาะค่ะ มันก็หลุดอยู่ดีนะคะเราตั้งใจจะเอาของบ่าวสารคามมาลงให้ บ่าวสารคามตอนเราจะลงไม่เข้าเนาะค่ะ ก็ซ้อมเบิงอยู่เนาะค่ะเนาะก็ซ้อมดูอยู่เด้แต่ว่ามันก็บ่เข้าเนาะค่ะเนาะ ไม่มี ฮานอยฮานอยยังมีโอกาสเข้าดีกว่าเนาะค่ะฮานอยมีโอกาสเข้าดีกว่า ฮานอยบ่าวสารคามน่ะโอกาสโอกาสหลุดมันน้อยนะคะแต่ว่า เลขลาวเนี่ยค่ะเพื่อนบ้านลาวเนี่ยมันมันไม่ค่อยเข้า ผู้ใดมากกระจัดผู้ใดขัดกับพานเนาะค่ะเนาะเลขมีทั้งหมดแปดคู่เนาะค่ะเลขบ่าวสารคามมีทั้งหมดแปดคู่แล้วคัดตัวเน้นออกมาสามคู่ แล้วก็สามตัวเนาะค่ะสามตัวก็มีสี่คู่สามตัวเพิ่นก็เคยเข่ามาแล้วเด้อค่ะเด้อสามตัวเพิ่นก็เคยเข่าโตดมาแล้วเนาะค่ะเนาะเข้าตัวโตดนะคะ มาค่ะผู้ใดสะดวกจดจดเลยนะคะเด้อแนวทางบ่าวสารคามสิบกันยาสองห้าหกเจ็ดแนวทางสามน้อย เด่นที่หนึ่งกับสาม เด่นที่หนึ่งกับสามนะคะจับคู่ให้หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า สองสี่ สองห้า สามสอง สามสี่ สามห้า ผู้ใดมักแนวทางในสี่คู่นี้เนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางในสี่คู่นี้ จัดไปเลยเด้อค่ะใครที่ชอบแนวทางในสี่คู่นี้จัดไปได้เลยเนาะค่ะอ่ะแปดคู่นี้โอ้ยเว้าผิดเนาะค่ะเนาะใครที่ชอบแนวทางทั้งหมดแปดคู่นี้จัดไปเนาะค่ะเนาะเพราะทุกอย่างเพียงแค่แนวทางเด้อเน้นนะคะเน้น เน้นที่หนึ่งสอง หนึ่งสาม สามสองเน้นสามคู่ตัวเน้นออกมาจากไสตัวเน้นออกมาจากตัวที่เพิ่นจับมาแปดคู่เนาะค่ะเนาะ ที่บ้านสารคามชอบทั้งแปดคู่ก็จับตัวเน้นออกมาตัวเน้นนี่เป็นเลขที่เพิ่นมักเนาะค่ะเนาะผู้ใดบ่มักน้ำเพิ่นก็เลือกเอาไผบ่มักตัวเน้นเพิ่นก็เลือกเอาเนาะค่ะเนาะ สามตัวก็ ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสาม ห้าสามสอง ห้าสองสี่ เลขสามตัวเนาะค่ะ ฮานอยมีทุกเนาะฮานอยมีสามน้อยเนาะค่ะเนาะของของบ่าวสารคามนะคะเพื่อนเฮ็ดไม้แค่สามน้อยนะคะก็คือน้อยพิเศษ น้อยปกติแล้วน้อย วี ไอ พี เพื่อนเน้นที่สามน้อยเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดถ้าถ้าผู้ใดเล่นครบถึงสามน้อยอ่ะโอกาสได้สูงโอกาสได้สูงนะคะโอกาสได้สูงนะแต่ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อก็เอามานำเสนอเนาะค่ะเนาะมีเข้ามีหลุด หวยมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะผู้ใดมากกะจัดผู้ใดคัดเกาะพานเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวที่ให้แคปหน้าจอเนาะค่ะเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะเป็นแนวทางสิบกันยาเนาะค่ะเนาะสิบกันยาสองห้าหกเจ็ดแนวทางสามนอยนะคะ บ่อ่านเนาะค่ะเนาะบ่อ่านให้เนาะค่ะแคปเอาเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ บ่ได้อ่านเนาะค่ะเนาะแคปเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะแคปเรียบร้อยแล้วเด้อ แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มีรุ่นเนาะค่ะคอฮานอยต้องดูนะคะสำหรับคอฮานอยเท่านั้นเด้อ สำหรับคอฮานอยเท่านั้นนะคะคอฮานอยต้องดูถ้าคอถ้าใครไม่เป็นคอฮานอยก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ชอบก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็ได้นะคะ อย่างน้อยดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็ได้นะคะเพื่อจะได้คุยกับเพื่อนรู้เรื่องเนาะ เผื่อทำงานไปแล้วเพื่อนก็คุยเรื่องสามนอยอย่างเงี้ยค่ะจะได้คุยกับเพื่อนรู้เรื่องว่าเออเห็นเห็นช่องถุงเงินพารวยเขาให้ฮานอยแม่นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็เอาไปคุยกับเพื่อนได้หรือถ้าเราอยากเสี่ยงอยากลองก็ได้นะคะก็อยากลงทุนก็ได้นะก็ลงทุนได้นะคะก็ลงทุนกับเพื่อนได้เนาะใครอยากหรือใครมีแนวทางนะคะแนวทางดีๆมาลงในช่องถุงเงินพารวยเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากเอาแนวทางมาวางในช่องถุงเงินพารวยก็เอามาวางได้เด้อค่ะใครอยากเอาแนวทางมาวางเนาะค่ะเนาะ บอกว่าอุ้ยช่องนี้ตัวเลขมันคือบ่ค่อย เข่าแท้ลองเอาของเซียนนี่ไปลงได้นะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เอามาลงได้เด้อค่ะเด้อก็เอามานำเสนอได้เนาะค่ะเพราะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ ก็เอามาลงได้ฝากทั้งช่องได้เนาะค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี นะคะเนาะก่อนจบคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ช่องถุงเงินพารวยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แน่เนาะค่ะเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆในช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆตัวเลขดีๆจากช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนะคะใครที่เข้ามาดูคลิปแนวทางสามนอยวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีเนาะค่ะเนาะวันนี้ขอให้สอบให้ผ่านนะคะวันนี้ขอปลดล็อกให้ได้นะคะนอยพิเศษนอยปกติและนอย วี ไอ พี ขอให้ผ่านนะคะขอให้ผ่านขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาโชคดีในสามนอยวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ